สวัสดีครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ก็เดินดูสำรวจเมลอนนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตอนเย็นๆก็ตก ก็ผมก็ได้ฉีดน้ำเปล่าไล่เขาไปนะครับ เขาก็มีการเจริญโตขึ้นมาครับ ผมลงกล้าตั้งแต่วันที่ 31 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 10 แล้วนะครับ ก็ประมาณ 11 วันนะครับ ไม่ประมาณนะครับ 11 วันครับ หลังจากลงครับ ผมก็พันเชือกเสร็จ ไปแล้วนะครับ 3 แถวนะครับ ก็เหลือประมาณอีก รอเชือกมานะครับ เชือกสั่งอยู่นะครับ นี้ก็ การเจริญเติบโตได้ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องรอดูตอนต่อไปนะครับ ว่า เขาจะเหลือกี่ต้นนะครับ <coughs> อันนี้ถุงเล็กนี่ลงช้านะครับ ลงช้าไปประมาณ วัน2-3 วันนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอให้แดดมาแรงๆนะครับ ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็ฉีดน้ำเปล่าไล่ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆ